การปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยให้สำเร็จนั้น สิ่งสำคัญคือต้องเกิดผลจากการเปลี่ยนแปลงไปที่ผู้เรียน หัวใจสำคัญของการศึกษาจึงอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและศิษย์ ตามแนวพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสอดคล้องกับผลการศึกษาวิจัยที่สำคัญของนานาประเทศ สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และกลุ่มเพื่อนปฏิรูป จัดเวทีเสวนาปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ สามสิบสี่ ภายใต้ชื่อ ไขกุญแจการปฏิรูปการศึกษาไทย หัวใจสำคัญคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับเด็ก โดยได้นำเสนอกรณีศึกษา โรงเรียนวัดรางบัวกรุงเทพมหานคร โรงเรียนพันธมิตร ที่ได้นำวิธีการพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ของศูนย์จิตวิทยาการศึกษา มูลนิธิยุวสถิรคุณ ผ่านวิธีพี่สอนน้อง ผองเพื่อนช่วยกัน และการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองมาประยุกต์ใช้ ส่งผลให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและลูกศิษย์ในชั้นเรียน ทั้งสาระความสนุก และยังได้แรงสนับสนุนจากผู้ปกครองอีกด้วย นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์จิตวิทยาการศึกษา มูลนิธิยุวสถิรคุณ กล่าวว่า ระบบการศึกษาไทยที่ออกแบบมาสามารถตอบโจทย์ได้ในอดีต แต่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ในยุคนี้ เพราะสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการทำงานของมูลนิธิจึงมุ่งไปที่การพัฒนาการเรียนการสอน ที่ให้ความสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและเด็ก
ทีนี้เราก็เลือกเอา หก โครงการที่มีประสิทธิภาพสูงจากงานวิจัยของ Hattie นะตั้งแต่การสอนคิดนะซึ่งเรามีสตูดิโอฝึกอยู่นะครับโครงการ Mindset ซึ่งเราใช้โมเดลของ Professor Dweck ที่ Stanford นะครับเราส่งทีมของเราไป train อย่างดีจากเจ้าเจ้าของเขาเลย นะครับโครงการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กเรื่องของการที่พ่อแม่มีส่วนร่วม แล้วก็ peer tutoring แล้วก็อย่าลืมว่าการศึกษาที่ดีเราต้องไม่แยกคน ออกไปนะครับเขาเรียกว่า inclusion policy ทั้งหลายเด็กที่มีปัญหาไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเรียนแต่เขาเรียนไม่ได้ สมาธิสั้นออทิสติกอะไรต่อมีอะไรนะครับรวมทั้งยากจนด้วยนะ
นางบุษบงพรหมจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดรางบัว กล่าวว่าขั้นตอนการดำเนินการโครงการดังกล่าว โรงเรียนเริ่มนำรูปแบบจากการจัดการเรียนการสอน ผ่านวิธีพี่สอนน้องผองเพื่อนช่วยกัน และการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในโรงเรียน ปีนี้เป็นปีแรก ซึ่งทำให้ผลเป็นที่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนกับนักเรียน ครูกับนักเรียน ผู้ปกครองกับครู รวมถึงนักเรียนกับผู้ปกครองด้วย
ทีนี้มาดูขั้นตอนหลังจากที่เราอบรมบุคลากรของเราทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะเราจะมีการประชุมเลยเราจะแจ้งคุณครูประจำวิชาทุกรายวิชาว่าให้อาจารย์ทุกท่านนะคะทำแฟ้มบันทึกพฤติกรรมของนักเรียนเป็นรายบุคคลในวิชาที่ เราได้สอนกันนะคะไม่ว่าวิชาทุกรายวิชานะคะแปดรายวิชาที่เราสอนรายวิชาหลักๆโดยเราระบุว่าอย่างนี้นะคะพฤติกรรมที่ คุณครูจะต้องเขียนไปก็คือเป็นพฤติกรรมเชิงบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นพฤติกรรมเชิงพัฒนาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณครูประจำรายวิชาทุกท่านเนี่ยจะมีแฟ้มรายบุคคลของเด็กไว้เหมือนกับคลินิกนะคะที่คุณหมอพบผู้ป่วยแบบนี้เลยนะคะ
ทั้งนี้แพทย์หญิงปิยภัทรจิตตภิรมย์รองผู้อำนวยการศูนย์จิตวิทยาการศึกษาฝ่ายวิชาการได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการที่พ่อแม่เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนบ่อยๆ จะเกิดการสื่อสารสองทางระหว่างครูกับผู้ปกครองซึ่งจะทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างครูกับพ่อแม่มากยิ่งขึ้นความร่วมมือก็จะตามมากลายเป็นทีมเดียวกันที่ช่วยเด็กได้มากขึ้นและประสบผลสำเร็จแต่การจัดกิจกรรมนี้สำหรับโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่อาจจะเป็นไปได้ยากหากจะต้องทำต้องมีการจัดการที่ดี
ปัญหาที่อาจจะต้องระวังถ้าเกิดว่ามีอาจารย์คุณครูท่านไหนนะคะคิดว่าไอเดียนี้มันดีแล้วอยากจะเอาไปทำเนี่ย หมอคิดว่าข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าโรงเรียนขนาดใหญ่มันอาจจะยาก คือต้อง organize ดีมากเลยว่าจะจะจัดยังไงเพื่อให้เวลาที่พ่อแม่มาเพราะเด็กทุกพ่อแม่ทุกคนเนี่ยควรจะมีโอกาสได้พบกับครูทางวัดรางบัวเนี่ยทำให้พ่อแม่ทุกคนได้พบกับคุณครูทุกรายวิชาของเด็ก
ภายหลังการนำเสนอกรณีศึกษาผู้เข้าร่วมเสวนาได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย นายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารประธานคณะกรรมการบริหารแผนสสส เสนอแนวทางเพื่อหนุนเสริมให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นคือต้องให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางการศึกษาของนักเรียนและเมื่อทำแล้วควรทำให้เป็นวิถีไม่ใช่กิจกรรมตลอดจนพัฒนาครูให้เป็นทีม Learning ผลิตครูผลิตผู้บริหารในอนาคตที่มีวิสัยทัศน์แบบใหม่เพื่อรองรับโครงการนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นกิจกรรมหรือเป็นวิถี อันนี้จะต่างกันเยอะเลยนะครับ คือถ้าเป็นกิจกรรมก็แปลว่าถ้าเปลี่ยนผอ.ก็เปลี่ยนนะครับ ปีใหม่ก็อาจจะทำกิจกรรมนี้หรือไม่ทำกิจกรรมนี้ แต่ว่าถ้าเป็นวิถีคือหมายถึงว่ามันเป็นระบบขององค์กร ซึ่งอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับคำถามที่ที่อาจารย์วิจารณ์ถามด้วยนะครับ เช่นคำอย่างเช่นคำว่าเอ่อเอ่อมีเด็กที่เรียนอ่อนเข้าไหม ใช่ไหมคือถ้าเป็นระบบเนี่ยมันจะต้องระบบมันจะต้องตอบคำถามได้ว่าเด็กที่ที่เขามีความต้องการสูงก็เพราะว่าเขาเรียนไม่ทันเนี่ย นะถ้าเกิดว่าเขาจะมิสออกไปไหมถ้าเราใช้ให้ระบบเด็กสมัครใช่ไหมฮะแล้วเราจะทำยังไงกับเด็กกลุ่มนั้น เพราะตรงจุดนี้มันจะเป็น how ทั้งหลายเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเรามี how อย่างเด่นชัดซึ่งซึ่งที่ที่เราบอกบอกว่า แนวคิดเป็นนางฟ้าแต่ว่าเทคนิคเป็นซาตานเนี่ยนะครับก็คือมันไม่ได้อธิบาย how ครับ
ด้านศาสตราจารย์กิติคุณสุมนอมรวิวัฒน์ เห็นว่าการทำโครงการพี่สอนน้องผองเพื่อนช่วยกันของโรงเรียนวัดรางบัว ครูและผู้ปกครองเปรียบเสมือนสถาปนิกที่ช่วยกันออกแบบระบบ ซึ่งผลที่ออกมาได้มากกว่าผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา คือเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่าย เกิดการเชื่อมประสานระหว่างครู นักเรียน เพื่อนนักเรียน รุ่นพี่รุ่นน้อง และครูกับผู้ปกครอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นได้ชัดว่า การศึกษาต้องเน้นเรื่องสัมพันธภาพให้มากที่สุด
ผลของการเรียนรู้เนี่ย ผลสัมฤทธิ์เป็นส่วนหนึ่ง แต่ผลอย่างอื่นเกิดขึ้นเยอะมาก เกิดอะไร เกิดเด็กรู้จักกัน พี่รู้จักน้อง เพื่อนรู้จักเพื่อน ครูรู้จักผู้ปกครอง ผู้ปกครองรู้จักครู รู้จักกันหมดเลย การรู้จักทำให้เกิดอะไรขึ้น เกิด connection เกิดเครือข่าย เกิดความสัมพันธ์ ดิฉันชอบคำว่าติวเตอร์ ติวตี และ teacher ติวตีนี่ไม่ได้ตีนะคะ เพราะนั้นเมื่อเกิด connection ของคนกี่วัย connection ของคนสามวัย ไปนับวัยดูเถอะ มีอยู่สามวัย วัยเล็ก วัยรุ่น แล้วก็วัยหนุ่มสาว จะพบกัน เขาจะเรียนรู้จากกันและกัน แล้วมันก็เป็นการเรียนรู้ที่แสดงถึงความเติบโตทางสังคม
ขณะที่ศาสตราจารย์ดรสุมาลีตั้งประดับกุล กรรมการปฏิรูปหลักสูตรมหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวชื่นชมโรงเรียนวัดรางบัว โดยเห็นว่าผลลัพธ์ที่ดีเกิดจากสามปัจจัยความสำเร็จ คือการมีวัตถุประสงค์ที่ชัด ผู้บริหารที่เข้าใจและตีโจทย์แตก และการออกแบบเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตได้ พร้อมเสนอแนวคิดว่า การนำผู้ปกครองมาพบปะครู ควรเป็นการแลกเปลี่ยนกันในเชิงพัฒนา ไม่นำเด็กมาวิจารณ์แต่ควรเป็นการนำพฤติกรรมของเด็กมาวิเคราะห์ เพื่อนำไปสู่การพัฒนา นอกจากนี้ควรมีการพัฒนาระบบไอทีเพื่อเก็บข้อมูล ซึ่งจะทำให้เห็นพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง ดรศิวิกาเมธวัชชัยกุล อดีตรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เห็นว่าการทำโครงการของโรงเรียนทำให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของทุกคนในองค์กร และเห็นกระบวนการสร้างความเข้าใจ พร้อมเสนอแนะให้นำผู้สูงอายุในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กด้วย ด้านดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กล่าวว่าแนวคิดที่ครอบงำการศึกษา คือการพยายามสร้างการมีระดับให้กับเด็กด้วยเกรด ด้วยโปรแกรม งานมหกรรมทางวิชาการ ที่สร้างให้เกิดการแข่งขัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์กับครูและเด็ก ถูกถ่างออกไปกันมากขึ้น
ถ้าเป็นกระบวนการสำคัญเนี่ยจุดแข็งของครูก็คือความรักที่มีต่อศิษย์ ถ้าเราสามารถปฏิรูปและหยิบเอาจุดแข็งตรงนี้ขึ้นมาทำงานได้เนี่ย มันก็จะทำให้การปฏิรูปการศึกษาบ้านเรามันเดินหน้าได้ได้ชัดเจนมากขึ้น ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปปลดระวางมันยังไงนะครับไอ้สามเรื่องเนี่ย ไอ้เรื่องสร้างความมีระดับให้กับเด็กนี่นะครับไอ้เรื่องการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งไอ้ไอ้ตัวนี้มะเร็งร้ายเลยนะครับตอนนี้แล้วก็เรื่อง standard เรื่องการประเมินอะไรพวกนี้นะครับก็ก็สามเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆที่ที่ทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กในปัจจุบัน
ในตอนท้ายของการเสวนานายแพทย์วิจารณ์พานิชในฐานะประธานในเวทีเสวนาได้สรุปการเสวนาว่า ถ้าโรงเรียนทำอย่างจริงจังก็จะสามารถขยายความสัมพันธ์ออกไปสู่ผู้ปกครองสู่แวดวงข้างนอกก่อให้เกิดประโยชน์ทุกฝ่ายและท้ายที่สุดเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อการศึกษาไทยและต่อประเทศ